สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์กับผม อาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของท่านว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ การเงินของท่านเป็นเช่นไรครับ การเงินของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า ซีเกล เขาบอกเลยว่าสภาพของคนที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้นะครับ เขาบอกเลยว่าจะมีสภาพการเงินที่ดูแล้ว หมุนเร็วนิดนึง เขาบอกเลยว่าสภาพการเงินที่ได้ไปเร็วมาเร็วจ่ายเร็วมากในช่วงนี้นะครับ ดวงการเงินของเราเนี่ยก็ให้ระวังจะมีการเงินการจ่ายเงินครับ จะเสียไปกับในเรื่องของยวดยานพาหนะ การเสียเงินไปกับในเรื่องของการซื้อรถ จ่ายค่ารถค่าราหรือการซ่อมแซมเกี่ยวกับรถยนต์เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับ หากท่านต้องการทราบเกี่ยวกับการเงินของท่าน สามารถโทรมารับฟังเพิ่มเติมได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ